มิถุนายนเป็น Pride Month LGBTQ เดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าธงที่เราเห็น หก สี เจ็ด สี แปด สีเนี่ยแล้วแต่ที่เนี่ยมันมีความหมายและมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้โอจะมาบอกให้ฟัง รวมทั้ง LGBTQ plus แต่ละย่อเนี่ยมันคือย่อมาจากอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวโอสรุปให้ มาดูเรื่องของที่มาที่ไปของธงสีรุ้งกันก่อนนะคะ ที่เราได้พบเห็นในปัจจุบันเลยว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหลากหลายทางเพศเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาภาพธงให้ดู จริงๆแล้วต้องบอกว่า ธงสีรุ้งเนี่ยมีต้นกำเนิดมานานนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยนักออกแบบที่ชื่อว่าคุณกิลเบิร์ตเบเกอร์อ่าซึ่งคุณกิลเบิร์ตเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี้เองนะคะ เป็นคนออกแบบธงสีรุ้งนี้นะเขาเก่งมากถึงขั้นที่ว่านักการเมืองยังให้เขาเป็นคนออกแบบเรื่องของธงในการหาเสียงให้เลยอ่ะคนนี้นะคะเขาก็เลยออกแบบธงสีรุ้งขึ้นมา ซึ่งเดิมเนี่ยมันมีทั้งหมด แปด สีด้วยกันนะคะ ความหมายแต่ละสีจริงๆมีซ่อนอยู่นะ อย่างเช่นนี่สีชมพูนะคะบ่งบอกถึงเรื่องของเพศวิถีอ่าอัตลักษณ์ทางเพศต่างๆ สีแดงหมายถึงชีวิตค่ะ ส้มการเยียวยาจิตใจ สีเหลืองคือพลังแห่งแสงอาทิตย์ สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สีฟ้าศิลปะ สีครามความกลมเกลียว และสีม่วงคือจิตวิญญาณของมนุษย์ กล่าวก็คือมันเป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายจริงๆอะนะคะ แต่เอ๊ะหลายคนสงสัยว่าอ้าวตอนเริ่มต้นมันมีแปดทำไมตอนนี้มันดูมีแค่หกล่ะคะคุณโอ คืออย่างนี้ค่ะตอนแรกมันมีแปดแต่ว่าต่อมาเนี่ยสีมันมีสองสีที่ผลิตยากนะคะ คือครามกับชมพูก็เลยมีการตัดออกจนเหลือเจ็ดพอเหลือเจ็ดสีมีหนึ่งในแกนนำของ LGBTQ ยุคนั้นถูกลอบสังหารก็คือคุณฮาวิมิลและเพื่อเป็นการรำลึกถึงแล้วก็ไว้อาลัยในการจัดขบวนพาเหรดนะคะรำลึกถึงคุณฮาวิมิลเนี่ยหลายคนก็มองว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดสีเวลาจัดงานแล้วเนี่ยทางเดินมันจะดูไม่สมดุลใช่ไหมฝั่งหนึ่งมีสี่สีฝั่งหนึ่งมีสามสีก็เลยตัดอีกสีหนึ่งออกค่ะจนเหลือหกสีเพื่อที่จะให้ตรงกลางเนี่ยมีช่องทางถนนที่สามารถจะเดินขบวนได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะมีหกสีเจ็ดสีหรือว่าแปดสีเนี่ยก็คือเหมือนกันนะคะแล้วก็คนที่เขาคิดค้นธงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ให้เป็นสาธารณะด้วยเพราะฉะนั้นใครจะเอาไปใช้อะไรยังไงก็ได้นะคะก็ถือว่าไม่มีลิขสิทธิ์แต่อย่างใดค่ะอ่ะนี่ก็คือที่มาที่ไปของความหมายของธงสีรุ้งที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเองนะคะ มาดูดีกว่านะว่า LGBTQIA+ เนี่ยในปัจจุบันโอ้เขามีเพศไปถึงไหนกันแล้วคะเดี๋ยวโอจะพูดให้ฟังว่าตัวย่อแต่ละตัวมีความหมายยังไงนะฮะเริ่มต้นก่อนจาก L นะ L ก็คือ lesbian อ่า lesbian ก็คือกลุ่มหญิงรักหญิงด้วยกันเองนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้อันนี้หลายคนน่าจะเข้าใจไม่ไม่ยากไม่มีความซับซ้อนนะ G หมายถึงเกย์นะคะ เกย์เนี่ยจริงๆเขามีการแตกแยกออกไปเยอะเลยนะ แต่ว่าหลักๆง่ายๆก็คือเพศชายที่ชื่นชอบและรักและหลงใหลในเพศชายด้วยกันนะคะ B B คืออ่า bi bisexual bisexual ก็คือกลุ่มเพศไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงหรือเพศไหนก็ได้ที่มีความรักความชอบทางเพศตั้งแต่สองอย่างขึ้นไป คือหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงด้วย หรือชอบเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันด้วยก็ได้ คือสองอย่างขึ้นไปเนี่ยคือ bisexual นะคะ ต่อไปที่ transgender อันนี้คือในกลุ่มของคนที่ต้องการเป็นสาวข้ามเพศ หรือว่าหนุ่มข้ามเพศ อ่ะ ก็คือแปลงจากเพศตัวเองที่เป็นเปลี่ยนไปอีกเป็นอีกเพศหนึ่งเลยเนี่ยทั้งกายแล้วก็ใจ อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม transgender ในประเทศไทยก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วนะคะ มีก็มีหลายคนที่หล่อและสวยมากๆ ต่อมาจะเริ่มเป็นเพศที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย เช่น Q ย่อมาจาก queer ค่ะ queer คือการเรียกคนที่ไม่ได้จะจำกัดกลุ่มหรือว่าความหมายทางเพศกับตัวเองว่าต้องเป็นเพศอะไร เออ อันนี้จริงๆแล้วถ้าไปเปิดดูความหมายจะลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอธิบายฟังง่ายๆกันแล้วกัน ยังไม่ได้จำกัดตัวเองว่าเป็นเพศไหน I intersex intersex หมายถึงภาวะเพศกำกวม ซับซ้อนนะคะ อาจจะมีกายภาพทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงในคนเดียวกันก็ได้ หรือว่าจริงๆอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะคะ แต่ในเบื้องต้นอธิบายให้ฟังประมาณนี้ก่อน และยังมี A อีก โอ้ หลายคนบอก ฮะ มี A ด้วยเหรอ มี A นะคะ แบ่งเป็น aromantic คือคนที่ไม่มีแรงดึงดูดทางเพศอะไรเลย หรือไม่ต้องการจะมีความสัมพันธ์เลย อ่ะ อันนี้คือ aromantic และยังมี asexual ด้วย คือคนที่ไม่สนใจในเรื่องของเซ็กส์หรือว่าเพศลดเลยนะคะ เออ สุดท้ายนะคะ non binary non binary เนี่ยหมายถึงว่าเขาไม่ได้นิยามหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเพศไหนเลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือ non binary นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือคำจำกัดความของ L G B T Q I A plus ที่โอเอามาฝากทุกคนวันนี้ จริงๆต้องบอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีเพศ plus เนี่ยคือมีมากกว่าที่โอเอามาพูดอีกนะ มีการจำแนกแล้วก็แตกไปอีกมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เอามานิยามให้ฟังแค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ สุดท้ายสิ่งสำคัญคือไม่ว่าเราจะเพศไหนเนี่ยเราทุกคนก็มีความรักได้ ต้องการความเข้าใจ ต้องการการยอมรับเหมือนๆกันนะคะ
กักตัว ไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน